คุณกำลังฟัง Moon Around U Podcast สวัสดีครับ เพื่อนผู้ฟังทุกท่านกลับเข้าสู่ Moon Around U Podcast Podcast ที่อยากจะพาทุกคนมาสร้างความสุขให้กับตัวเอง เคยไหมครับ รู้สึกเหนื่อยหมดไฟ ไร้ความสุข รู้สึกเหมือนชีวิตวนลูปอยู่แบบเดิม หลายคนอาจจะมองหาความสุขจากภายนอก หวังที่จะให้สิ่งรอบตัวมาเติมเต็มความสุขให้กับชีวิต แต่รู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงสามารถเริ่มต้นได้จากตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้ และหนึ่งในวิธีที่สำคัญที่จะช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริงก็คือ การดูแลตัวเองทั้งกายและใจ หลายคนคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองไม่ได้หมายถึงแค่การดูแลสุขภาพกายอย่างเดียว แต่มันหมายถึงการดูแลสุขภาพใจด้วย ซึ่งผมมองว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ทุกคนควรให้ความสำคัญมากๆ เพราะความสุขที่แท้จริงเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้จากภายใน เมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเอง การมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี ก็ย่อมส่งผล ต่อทุกๆด้านของชีวิตให้ดีขึ้นไปด้วย ทีนี้การดูแลตัวเองนะครับ สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆเลย อันแรกโดยเริ่มจากการดูแลสุขภาพกายก่อน ซึ่งมีอะไรบ้าง อันนี้ผมลองยกตัวอย่างมาง่ายๆดูนะฮะ อันแรก การรับประทานอาหารที่ดี การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นผักผลไม้ ธัญพืช โปรตีนนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป หรืออาหารที่มีไขมันสูง น้ำตาลสูง โซเดียมสูงนะครับ อะไรพวกนี้ ต่อมาการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ สามารถ เลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายและไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้นะฮะ อาจจะเริ่มจากท่าง่ายๆที่เราคิดว่ามันแบบไม่ได้เหนื่อยมากอะไรเงี้ย นะฮะ เราสามารถทำได้อย่างน้อย 30 นาที 3-5 วันต่อสัปดาห์นะครับ ต่อมา การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นะฮะ อย่างน้อยเนี่ยคนเรามันควรได้นอนประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับ เหมือนเป็นการชาร์จพลังเพื่อที่จะต้องไปใช้พลังในวันต่อไป อีกอันนึงก็คือการตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับ ถ้าใครที่ มีกำลังทรัพย์นะครับ สามารถไปตรวจสุขภาพ เป็นประจำได้อาจจะเป็นเดือนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้น อาจจะรอตรวจสุขภาพประจำปีกับ ของบริษัท ของท่านผู้ฟังเองก็ได้นะฮะ ซึ่ง จะได้ติดตามสุขภาพของตัวเองด้วยว่ามีอะไรที่ มันน่าสงสัยหรือมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็จะได้มาเตรียมพร้อมในการดูแลตัวเอง นะครับ ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนอกจากการดูแลสุขภาพกายแล้ว ก็คือการดูแลสุขภาพใจ นะครับ มีอะไรบ้างผมลองยกตัวอย่างง่ายๆมาเหมือนกัน อันแรกฝึกสมาธิ การฝึกสมาธินะครับจะช่วยทำให้ใจเราสงบผ่อนคลายและช่วยลดความเครียดด้วยนะครับ ต่อมาฝึกคิดบวก การมองโลกในแง่ดี หาแง่บวกในทุกสถานการณ์ที่เราพบเจอในแต่ละวัน นะครับ ต่อมานะฮะ หาเวลาทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับ อันนี้จะช่วยผ่อนคลายความเครียดของตัวเองด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการใช้เวลากับคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลากับครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับ หรือคนที่เรารัก นะฮะไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้เวลาด้วยกัน ต่อมาอันนี้นะครับ การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเมื่อมีปัญหา นะครับ สมมุติว่าเมื่อเราพบว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพใจนะครับ เราสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ เช่น นักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะครับ ให้เขาวินิจฉัยว่า เราเป็นอะไร และเราควรจะต้องดูแลตัวเองยังไง เมื่อเราเจอปัญหาประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างของผมนะครับ ในการดูแลตัวเองทั้งกายและใจที่ผ่านมา เคยมีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกเครียดมาก ไม่ว่าจะเป็นการเจอเรื่องจากที่ทำงาน หรือชีวิตส่วนตัวที่ผมต้องเจอนะครับ ซึ่งมันส่งผลทำให้ผมมีอาการนอนไม่หลับ รู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ จนตัวผมเองเนี่ยได้ลุกขึ้นมาตัดสินใจว่าจะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองดู นะครับ หันมาให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น เริ่มทานอาหารที่ดี เริ่มกลับมาออกกำลังกาย ฝึกสมาธิจากการอ่านหนังสือ และสิ่งที่ได้จากการปรับเปลี่ยนในครั้งนั้นนะครับ ก็คือทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้น มีพลังงานที่ต้องใช้ต่อวันมากขึ้น และก็ยังส่งผลให้ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากขึ้นด้วย และมองโลกในแง่ดีมากขึ้นด้วย ทีนี้การดูแลตัวเองทางกายและใจเนี่ย อย่างที่บอกไปข้างต้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อีกอย่างหนึ่งเลย ซึ่งจะช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดี และมีความสุขที่แท้จริงนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถลองนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆได้นะ รับรองว่าจะพบกับความสุขที่แท้จริงอย่างแน่นอน ทีนี้บางอย่างบางข้อที่ผมได้แนะนำไปเนี่ย บางคนนะครับอาจจะมีข้อจำกัดจากการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ทำให้ไม่สามารถลองทำตามได้ทั้งหมด อยากให้ลองทำตามในสิ่งที่ผมได้พูดไปนะฮะ ที่สามารถทำได้นะฮะ ลองทำดูนะครับ ดีกว่าไม่ได้ทำเลย ซึ่งผลลัพธ์ อาจจะไม่ได้เห็นชัดมาก แต่อย่างน้อยเราก็ได้ลองทำแล้ว แค่นี้ก็ดีแล้วครับจริงๆ ซึ่งถือว่าเป็นความสุขเล็กๆที่เราได้มาจากความพยายามของเราที่ได้ลองทำดู นะฮะ สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพอดแคสต์ของผม แล้วมาพบกันใหม่ใน EP ไปนะครับ สวัสดีครับ อันยง